สบายดี สบายดีทุกคน สบายดี ใต้สะพานพระราม 4 ทุกคน ใต้สะพานพระราม 4 เดินลงได้บ่วะ คักอีหลี เป็นท่าเทียบเรือ คักขนาด เดี๋ยว บรรยากาศใกล้ๆ เลย นี่ สะพานพระราม 4 คักขนาด โอ้ เห็นบ่ทุกคน เห็นบ่ จวดขนาดเลย สะพานพระราม 4 เคยแต่นั่งรถผ่านนะ แจ๋วขนาดเลย นั่งเซลฟี่จักบาทก่อน อึ๊บ ว้าย มันวางกล้องพอดีเลย ว่ากันเด้อ โอเค ตกลงนี่เรียบร้อย <laughs> ตกน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วนะ <coughs> บางหันสิถ่ายอยู่มุมทางไกล บาดเฮาก็สิได้มาถ่ายแบบทางล่างนะ บ่ได้เอาขากล้องมา บ่ได้เอาไม้เซลฟี่มา อยากถ่ายยากแหน่หน่อยหนึ่ง ประมาณส่ำนี้ละวะ ไปทางใดแหละรถเฮา โอเค ทุกคนเอ้ย คักเลย คักเลย โอ้ กัน อ้าว สะพานพระราม 4 แม่น้ำเจ้าพระยา จึ๊บ บาทเด้อ แต่สะพานพระราม 4 โอ้ เคยนั่งรถข้ามอยู่เด้ แต่ว่าหากบ่ค่อยได้ลงมาแบบนี้เทื่อ สะพานพระราม 4 นนทบุรี อันนี้คือเรือข้ามฟาก เรือเกาะเกร็ด คนละ 10 บาท ไปเกาะเกร็ด เกาะเกร็ด อึ๊บ บรรยากาศดีขนาดทุกคน อยู่ป่า แม่น้ำเจ้าพระยา มันไหลลง มันไหลลงไปทาง เทศบาลปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โครงการก่อสร้าง ตอนนี้เราก็อยู่ใต้สะพานพระราม4 ใต้สะพานพระราม4โอเค เดินต่อทีนี้น่ามานั่งพักผ่อนใต้สะพานมันร่มรื่นดีเย็นดี แต่สาวๆเขาไปก่อนแล้ว หลังจากที่เราไปถ่าย วิวทิวทัศน์ใต้สะพานตรงท่าเรือเราก็จะเดิน กลับไป จุดที่เข้ามาใหม่ๆก็คือที่ เข้าที่กำแพงวัดบ่อเนาะวัดบ่อตรงข้ามกับไอ้ ตลาด ปากเก็ต ใต้สะพานพระราม4โอเค ไปใส่แล้วสองสาวไปใส่แล้วว่า กินข้าว ไปใส่แล้ว เห็นเดินแวบๆมาไปไหนแล้ว แวะร้านนี้ไปไหนแล้ววะ เดินแวบๆเนี่ยตรงนี้แหละที่เข้ามาตอนแรกๆตอนต้นคลิป ต้นคลิปก็จะ เนี่ย เข้ามาเราก็เข้าเลาะๆไปในวัดแล้วก็ออกไปท่าเรือ ใต้ไอ้สะพานพระราม4มีวัด สะพานวัดกว้างนะ เดี๋ยวจะมีสองแถวจอดเรียงราย สาวๆไปแล้วสาวๆเดินแบบไวขนาดเลยบ่ทันเลย นี่คือพื้นท้อง หรือว่าใต้สะพานพระราม4อยู่จุดนี้ก็จะมีพวกตลาดมีหยังมี ของขายหลายทุกคนเลย เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ ลูกซื้อปลาเยาวราช โอ้ อ้าวแต่ว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวซะ อ๋อจะกินเตี๋ยวเนื้อบ่บ่มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อแถวนี่ แถวนี้เขาจะบ่กินเนื้อได้บ่กินหมูได้ โอ้ นั่นสิ ปิ้งกล้วยกล้วยปิ้ง มันเอาเข้า นี่ข้าวหุงข้าวเตาแก๊ส นี่อุปกรณ์เนี่ยมีหมดเลยเนี่ย พัดลมก็มีเยอะแยะครบครันเลยทีเดียว นู่นห้องเช่าก็นู่น จื่อเอาซอยเราอะ ซอยละ 50,000 50,000
แล้วไปเทียบกับพวกขายลอตเตอรี่ กำไรลอตเตอรี่เป็นจักบาท
เออ ครบ ไอ้ตัวนึงก็หยังเกาะ ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเป็นคนทางข้าง
โอ้ย มันก็เหมาะอยู่ดอก คนสิขายหยังก็ได้ มันยอมแต่ค่าเช่าเลย มันค่าเช่าน่ะหนักกะดอก โอนแหละ ส่งไปที่แม่ลิฟต์น่ะ 505 สวนลุมพินี บรรยากาศดีดีขนาดแต่บ่แดด น้ำมะพร้าว น้ำปั่น นมสด เขาเจ้าปั่นเจ